สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนนะครับตัดผมนะครับก่อนที่จะตัดผมก็หยอดน้ำมันสักสามจุดก่อน นะครับมาดูนะวิธีการตัดผมนะครับ ลูกค้า ผู้ใหญ่นะ นะครับ ต้องการจะตัดผมนะครับเอาแบบ ดูแลง่ายๆนะ ช่างใหญ่จะตัดเป็นรองทรงสูงผู้หญิงนะ นะครับ ความสูงนะครับบริเวณ หนึ่งหน้าหวีใหญ่นะครับ ก็ตักนะครับพับหูลงครับตักบิดปลายหวีออกแล้วก็ไถจวดเลย นะครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ความสูงประมาณนี้ นะครับ ตักบิดปลายหวีออกนิดนึงแล้วก็ไถ แล้วก็ สไลด์สไลด์พอ คว่ำหวีลง แล้วก็ไถ ผมใช้มุมด้านซ้ายนะครับไถนะ พลิกหวีขึ้นไถ นะครับตัดแค่นี้ก็พอนะ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะครับ บิดหูมาข้างหลังนิดนึงแล้วก็ไถ ลอยๆหวีปาดออกนิดนึง ตัดแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไปตัดเกรียนมากนะเพราะว่าเป็นผมผู้หญิงนะ นะแนบ ยกลอยนะ พลิกหวีลง ปาดออก ถ้าเรานะครับถ้าเราต้องการจะหาจุดทุยแบบด่วนๆนะ นะครับช่างใหญ่แนะนำให้หาเลยนะครับ ใช้หวีนะครับใช้หวีตัก มันมีสองวิธีนะวิธีที่หนึ่งครับ เอาหวีตักขึ้นไปเลยตักขึ้นไปให้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จวดเลย นะจวดไปก่อนนะครับ หาจุดทุยก่อน นี่ ลอยๆนะตรงนี้ลอยๆนะ แล้วเราค่อยมาอะไรสไลด์ขึ้นไปอย่างเงี้ย สไลด์หวีขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย นะเนี่ยก็ นอนหวีนะครับสไลด์ขึ้นไปเลยอย่างนี้ ไปหาจุดทุยมันจะง่ายนะเนี่ยพลิกหวีลงสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะ นี่ คว่ำ ตรงเนี้ยหลังใบหูมันยาวใช่ไหม คว่ำหวีลง แล้วก็ไถ พับ หูมา ข้างหน้านะครับแล้วก็ไถออก ด้านข้าง ด้านข้างไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปกันนะ ไม่ต้องไปตีเส้นนะ เพราะเขาไม่ใช่อะไรไม่ใช่ผู้ชาย ถามว่าตีเส้นได้ไหมได้ก็ไม่ได้ผิด เดี๋ยวจะตีก็ตี ตีเส้นตรงอ่ะหลังใบหูนะเห็นไหมเนี่ย เราได้ความทุยไหม ลอยลอยหวีแล้วปาดออก เนี่ย ประมาณนี้นะ อีกวิธีหนึ่งนะ ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งอ่ะเราสไลด์ขึ้นไปเลย นอนหวีแล้วสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับจวดขึ้นไปเลย จวดไปเลยก็ได้นะครับถ้าเราชำนาญนะ รวบรัดตัดตอน ลอยลอยแล้วปาดออกปาดออก ปาดออก ปาดออก สไลด์ขึ้นไปเลย นอนหวีสไลด์ขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นไปนะครับเลย ทุยให้มันอยู่ระดับบนใบหูเลย พับหูลงครับ ผมใช้หวีด้านห่างนะครับ ถ้าใช้ด้านถี่มันจะสั้นกว่านี้ ผมก็เลยใช้ด้านห่างไป ตัดแบบไม่ต้องใช้ฟันรองนะครับ มันจะง่าย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับฟันรองมาก พับลง ตัวนี้ยาว กลับมาตัดอีกนิดนึง มา พับหูลง เอาหวีตักแล้วก็จวดเลยบิดปลายหวีออกมาเล็กน้อย สามจังหวะนะ มีแนบ ยกแล้วก็ลอยพลิกหวีลง ยาวก็ปาดออกเลยนะครับตรงนี้ยาวปาดออกเลย ปาดออกเลยเนี่ยนะ คว่ำลงไถ พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ไถอ้อมหู นะครับเห็นไหมตัวเนี้ย เอาหวีตักบิดแล้วก็ไถเลย แนบยกลอยนะครับ แนบยกลอย ลอยลอยปาดออกนะ ไถ สไลด์ ตัวเนี้ยขมับใช่ไหม เอียงหวีแล้วปาดออก หลังจอนเห็นไหมไถ ลอยๆแล้วปาดออกนิดเดียว มาดูฝั่งนี้ เกา เห็นไหมขึ้นทรงง่ายๆง่ายๆขึ้นทรงแบบง่ายๆนะ ลองทรงสูงผู้ใหญ่ผู้หญิง เอาไปพัฒนาฝีมือเอาไปต่อยอดกันนะ บาย วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนวิธีซอยผมส่วนบนนะ เอาแบบง่ายๆนะครับ ตัดแห้งๆเลยนะ นะครับหลังจากเราขึ้นทรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางสูงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้ข้างบนเนี่ยเราต้องใช้กรรไกรซอยนะ กรรไกรกับหวีนะครับเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเราตัดเห็นไหม ผมผู้ใหญ่เนี่ยเราตัดประมาณนี้เลย กลางหน้าผากเลยนะ ป้าบไปเลยเนี่ย นะเนี่ยตัดไปเลยเนี่ย นะ ตัดแล้วก็เชื่อมกับขมับเนี่ยนะ เชื่อมขมับไปเลย นะ หวีลงมาเนี่ยมาตัดขึ้นมาเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ ยกขึ้นมาเลยเนี่ยตัวเนี้ย ยกขึ้นมาเลยเลยสามนิ้วใช่ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามตัดเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม ยกตัดเลยแห้งๆเลยนะ ข้างๆก็ยกขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย เลยสามนิ้วตัดเลยแถวที่หนึ่ง แถวที่สองเนี่ย แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปดใช้ใกล้ลายข้างบน แถวที่เก้า แถวที่สิบหมดแล้ว บริเวณไหน แถวที่สามแถวที่หนึ่งแถวที่สองอ่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย เช็ค ตอนแนวขวางเช็คแนวอะไรเช็คแนวนอน อ่ะ แนวนอนก็มีแค่สามแถวเอง แถวที่หนึ่ง center เช็คไปแล้วแถวที่สองเนี่ย มีก็ตัดเห็นไหมเนี่ย ยกขึ้นมาแล้วตัด ไม่มีก็ข้ามเห็นไหมเนี่ย มาแถวที่สามยกขึ้น เนี่ย ไม่มีก็ตัดลมลมลมแรงๆไปรักษาฟอร์มไปนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าผมบางตัดแค่นี้ ถ้าลูกค้าผมอะไร ผมหนาก็ใช้ฟันปลาสับนิดนึงนะ วิธีสับฟันปลาให้บางสับ เนี่ยสับ ตรงไหนหนาสับ ตรงไหนบางก็ข้าม สับลอยๆไป ลอยๆไป ยกขึ้น ข้างบนอ่ะนะ หวีเข้ามาแล้วสับไปปลายก็ได้นะ สับไปปลายได้ ยกขึ้นสับไปปลาย พอเสร็จแล้ว ช่างใหญ่ใช้เวลาตัดผมหัวเนี่ยไม่เกินสิบสองนาทีนะ ทั้งขึ้นทรงด้วยหวีทั้งเก็บรายละเอียดทั้งซอยผมนะ ก็เอาไปพัฒนาฝีมือนะวันนี้ก็เอามาฝาก เป็นความรู้นะครับเรื่องการตัดผม ครับตัดผมรองทรงสูงแบบผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับ เน้นนะครับไม่เน้นไม่สั้นไม่เกรียนนะ ตรงไหนที่มันไม่ไม่เรียบร้อย มันไม่หมดแล้วก็ตัดเก็บรายละเอียดนะ ตัดดีตัดสวยนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็ตามหาเราเองเราอยู่ในรูเขาก็ตามหานะเนี่ยคุณรู้ไหมว่าลูกค้าท่านท่านนี้มาจากไหน มาจากไหนบอกพี่น้องประชาชนหน่อย
สุวินทวงศ์ค่ะจะ
เห็นไหม
อืมใกล้ฉะเชิงเทราอ่ะ
ดูคิดดูอ่ะ
มารอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
อ่ารอบที่สี่แล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวจำได้อีกว่ากี่รอบแล้ว
อ่า
<laughs>
จำได้
ตัดผมกับช่างใหญ่รู้สึกเป็นไงบ้าง
สุดยอด ชอบค่ะชอบมากแล้วก็เวลายาวไม่เสียทรงด้วย
โอ้โหแล้วครับ
มันดู smooth ดูโอเคเลยอ่ะ
เนอะง่ายนะ
ไม่ต้องไปไกลแล้วล่ะ
ดูแลง่ายนะ
ฉะเชิงเทรากรุงเทพเอง <laughs> ไม่ไกลรักแท้แพ้ระยะทางแต่นี่ไม่แพ้ค่ะ
<laughs> ครับรุ่นนี้น่าจะแพ้อะไร
นะ
น่าจะแพ้อาหารทะเล
<laughs> ถ้าฝีมือคน
ฝาก
ตัดผมค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเหตุผล
ชอบค่ะฝีมือชอบฝีมือ
ไม่ได้ชอบความหล่อเหรอ
เอ่อมีส่วน
เป็นเป็นเป็นชอบชอบผู้ชายประเภทไหน
<laughs> ค่ะ
รวยหล่อหรือว่าเป็นคนขยัน
อืม เออ เป็นคนเป็นคนขยันซื่อสัตย์อะ
ซื่อสัตย์ อ้าวทำไมชอบคนขยันซื่อสัตย์แล้วไม่แล้วไม่มีตังค์นะขยันซื่อสัตย์อ่ะส่วนมากจะจน
ไม่หรอกบอกขยันซื่อสัตย์อะเดี๋ยวตังค์มันก็มาเองไง
เหรอหมายความว่าไม่ไม่เจ้าชู้ใช่ไหม
ไม่
อ้าวแล้วไม่ชอบคนรวยเหรอ
คนรวยถ้าเจ้าชู้ตังค์ก็หมดได้นะ
เหรอลูกค้ามาจากไหน
มาจากสุวินทวงศ์ฉะเชิงเทราค่ะ
แล้วที่ฉะเชิงเทราทวีทวงศ์ไม่มีร้านตัดผมหรือไงครับ
มีค่ะแต่ไม่ถูกใจ
เหรอตัดมากี่ร้านแล้วเนี่ย
ตัดมาหลายร้านแล้วค่ะเคยตัดตัวตัวเมืองก็ก็ยังไม่ถูกใจ
เหรอครับแล้วเชียร์หมอนทองไหมคนฉะเชิงเทราเนี่ย
ค่ะ
เชียร์เชียร์ทีมทีมบอลหมอนทองไหม
สุดยอด
ให้กำลังใจน้องๆเขานะ
ให้กำลังใจนะสู้
โซ่โซ่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
ให้ผมใส่แว็กแว็กไหม
โอ้ไม่ต้องค่ะ
แห้งๆแค่นี้แหละ
ไม่ได้แหละเดี๋ยวตัดไปก็ต้องใส่
บ๊ายบาย